นี่เป็นแบตเตอรี่ลิเธี่ยมนะครับ ฟอสเฟตนะครับ จะเป็นแบตเตอรี่ 3.2 โวลต์นะครับต่อ 1 ก้อนนะครับก็ความจุ 120 แอมป์นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ ทำเป็น ระบบ 48 โวลต์นะครับ120 แอมป์นะครับโดยการต่ออนุกรมนะครับตอนนี้ก็จะมีแบตเตอรี่ 16S ก็คือ 16 ก้อนแล้วก็ อุปกรณ์ที่ผมมีอยู่ตอนนี้ก็มี ตัว BMS นะครับก็จะเป็น 16S นะครับแล้วเพื่อจะมาทดแทนกับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแบตเตอรี่เหมือนกันนะครับลิเธี่ยมเหมือนกันแต่ว่าเป็น 48 โวลต์ 100 แอมป์นะครับ ก็ คิดว่าจะต้องมาทดแทนกับตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นไอดูแลง่ายนะครับเพราะว่าไม่ต้องซื้อเม็ดมาเพิ่มนะครับหรือว่า Active Balance มันก็แค่เอาสายไฟDC นะครับ บวกลบนะครับมาต่อก็เสร็จเรียบร้อยเลยครับไม่ต้องประกอบอะไรยุ่งยากนะครับแต่ปัญหาตัวนี้ครับก็ เราต้องซื้อ BMS มาเอง Active Balance มาเองแล้วก็ เราต้องทำเป็นกล่องนะครับเพื่อจะให้มันอยู่แน่นๆหนานะครับไม่ให้ขยับเขยื้อนได้นะครับเพื่อจะรองรับกับตัว อินเวอร์เตอร์ Power MR 48 โวลต์นะครับ 6.2K นะครับผมตัวนี้ ซึ่งผมก็ได้ ดำเนินการใช้งานตัว โซล่าเซลล์ตัวนี้มาเกือบ 3-4 เดือนนะครับก็ค่าไฟลดไปประมาณ คิดว่าอยู่ประมาณ 1,000 บาทนะครับต่อเดือนซึ่งตัวนี้จะมีปัญหานิดนึงนะครับ ก็คือไฟไม่พอนะครับถึงเช้านะครับ ตอนนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าไฟจะพอหรือเปล่านะครับ แต่ ก็ต้องดูแลกันต่อไปนะครับเพราะว่าตัวนี้ก็ต้อง อาจจะดีกว่าตัวนี้นิดนึงนะครับแต่ก็ขึ้นอยู่กับคุณภาพแบตของแต่ละก้อนเหมือนกันผมก็ไม่รู้ว่า แต่ละก้อนเนี่ย โอเคหรือเปล่าแต่ ผมก็ตอนนี้ก็ทำ balance นะครับเซลล์ทุกตัวนะครับก็ความจุก็อยู่ประมาณ 3.245 โวลต์นะทุกก้อนตอนนี้เท่ากันหมดแล้วนะครับก็ balance อะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก็รอมาประกอบนะครับให้มันอยู่ในรูปทรงแบบนี้แต่ว่าไม่ได้เรียงแบบนี้นะครับอันนี้ผมยังไม่ได้เรียงนะครับก็เดี๋ยวก็มาทำเป็นอนุกรมกันให้ได้ 48 โวลต์นะครับ ก็เดี๋ยวก็ต้องทำลังนะครับก็ลังไม้ผมไม่แน่ใจว่าผมจะ มีงบทำเท่าไหร่นะครับอาจจะใช้ไม้ ที่ผมมีอยู่แล้วนะครับที่บ้านนะครับเพื่อจะประกอบให้มันเป็นลังแล้วก็ให้ดูสวยงามนิดนึงนะครับก็เหมาะกับการใช้งานที่งบน้อยจริงๆครับผมตอนนี้ โอเคเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวก็รอชมนะครับคลิปต่อไปนะครับ